กับเรื่องของพ่อเลี้ยงใจร้ายที่ทำร้ายลูกเลี้ยงอายุ สี่ ขวบแบบไร้ความปราณี ตรวจสอบพบว่าเสพยาเสพติดเสพกัญชาค่ะ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบกรณีเด็กชายพีรพัฒน์อายุ สี่ ปี ถูกพ่อเลี้ยงก็คือนายเก่งทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสถามว่ามีอะไรบ้าง ฟกช้ำ รอยรัดคอเลือดออกที่ตากระดูกนิ้วมือหัก บาดแผลมีทั้งเก่าทั้งใหม่สะท้อนว่าถูกทำร้ายมาอย่างต่อเนื่องจากการสอบสวนพบว่านายเก่งเนี่ยเป็นสามีใหม่ของแม่เด็ก พฤติกรรมคือเกี่ยวข้องกับกัญชายาเสพติดมีประวัติทำร้ายเด็กหลายครั้ง ร่องรอยก็อย่างที่เห็นทั้งหน้าทั้งตัวด้านหน้าด้านหลัง ตาขาวนี่มีเลือดออกสองข้างคุณผู้ชม ขณะที่แม่เด็กก็มีส่วนร่วมชอบดุด่าว่ากล่าวตีเด็กแบบแรงๆหลายครั้ง ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อแม่ได้ สอบถามนายอัดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อันนี้พ่อแท้ๆพ่อบอกว่าเคยอยู่กินฉันสามีภรรยากับทางนางสาวสุนิสาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแม่ของเด็กเป็นระยะเวลา สอง ปี แต่ว่าเลิกกันตอนลูกอายุได้ สอง ขวบ ไม่ได้ติดต่อกันเลย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งสิทธิ์การขอรับค่าชดเชยผู้เสียหายในกรณีที่เป็นคดีอาญากับพ่อของเด็กแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตร บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีก็เลยเป็นผู้ยื่นคำขอแทนก็อ้างอิงจากอำนาจตามกฎหมายในการคุ้มครองเด็กส่วนทางด้านคดีความสภ.พะเนียดจังหวัดลพบุรีแจ้งความ สามสิบ กรกฎาคม ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด กรกฎาคม ตอนนี้นายเก่งรับทราบข้อกล่าวหาแล้วอยู่ระหว่างการออกหมายเรียก เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.